เริ่มต้นของเวิร์กช็อปก็ได้เรียนรู้วิธีการ เอ่อ set up อุปกรณ์ set up สตูดิโอก่อนนะคะ
ในวันแรกก็ยังมีเรื่องของการสังเกตไฟ
ว่าเตามีลักษณะอะไรยังไง วิธีการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้าง พอมาถึงขั้นตอนการทำงานนะคะ ก็เริ่มที่การทำฝึกทำการม้วนก่อนเลยอะค่ะ ก็
พอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าจะยาก
เริ่มจากตีให้แบนก่อนนะครับ มีเทคนิคการตียังไงใช้เครื่องมือต่างๆ ใช้ค้อน
เอ่อพอเริ่มทำได้อันนี้ความมั่นใจก็กลับมามากมาย เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ม้วนๆที่เราเคยเห็นรู้สึกว่าใครช่างสามารถทำเหล็กให้มันงอๆอย่างนี้ได้ แต่ตอนนี้ผมทำได้ครับ
ตีส่ง ตีให้แบนนะครับ ค่อยๆพับ แล้วก็ตีส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจากเหล็กยังไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองตีได้เหมือนปั้นดินน้ำมันขนาดนี้นะครับ
ก็เคาะให้ให้ปลายมีความบาง แล้วก็ แล้วก็ม้วนเป็นตัวนี้ ก็ได้ ได้รู้ว่าการใช้น้ำหนักค้อนต้องเป็นน้ำหนักขนาดไหนอะไรยังไงอะค่ะ หลังจากที่ม้วนแล้วก็ ก็มาทำตัวอักษรเนี่ยค่ะ
ที่ตัวอักษรที่วางแพทเทิร์นเอาไว้ ซึ่งทุกอย่างมันวางแผนมานะครับว่าในการที่จะงอหรือว่าจะโค้งให้มันเป็นรูปทรงของตัวอักษรในแต่ละอันเนี่ย
พอม้วนอันนี้เสร็จแล้วก็มาเป็นการดัดวงใหญ่ขึ้น แล้วก็มีวิธีการที่ใช้ เอ่อ การงัด การดัดด้วยการเดินรอบ นอกจากการที่จะใช้ค้อนตอก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการแบนปลายเหมือนเดิม แล้วก็ชิ้นต่างๆก็เป็นการทำเป็น เป็นส่วนมาประกอบกัน
ถูกวางแผนมาต้องต้องคิดเป็นกระบวนการ ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่กระบวนการที่ดูซับซ้อนแต่ว่าต้องคิดเป็นกระบวนการ
เราถึงเราจะมีแบบอยู่แล้ว การตีแต่ละจังหวะแต่ละความโค้งเนี่ยครับ เราต้องคิดไว้ล่วงหน้าเลยว่าแบนก่อน หรือตีตรงก่อน หรือส่วนไหนจะมาเชื่อมกับส่วนไหน ต้องตีโค้ง เสร็จแล้วมาเคาะส่ง
เพื่อที่จะทำออกมาเป็นฟอร์มครับต้องเข้าใจหลักการในการตีค้อนว่ามันควรจะตีด้านไหน เพราะว่าตีผิดด้านก็จะไม่ได้รูปทรงสิ่งที่เราต้องการ คือต้องเข้าใจแล้วก็ต้องต้องต้องมีมีเซนส์ตรงนี้มากๆครับ แต่ว่าทั้งหมดแล้วอยู่ในกระบวนการที่ต้องวางแผนการก่อนทุกครั้งครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นนี้ก็ประกอบด้วย ห้า ส่วนเนี่ยค่ะ มา มาเคาะ อย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของการนวดให้โค้งนิดเดียว แล้วก็เป็นการตีปลายให้แบนนะคะ ก็ แล้วก็พอมาวันสุดท้ายนี่ก็มีการเชื่อม
ดีใจมากๆครับที่ได้มาเรียนกับคุณครูครับได้ความรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้จักมาก่อนครับ
วันสุดท้ายเนี่ยก็ตีจนเสร็จสมบูรณ์นะครับ มีตีปัดจะงอยเหมือนปลายพู่กัน ซึ่งจริงๆแล้วเหล็ก แข็งมาก ทำได้ขนาดนี้คือครูก็คอยมาแนะนำคอยมาไกด์ตลอดเวลานะครับ ว่าตียังไงต้องจังหวะต้องเป็นยังไงวางเหล็ก สัน ต้องอยู่กับตัวทั่งยังไงนะครับ ใช้แคมล็อกยังไงดึงประแจยังไงนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยการประกอบชิ้นงาน ก็เข้าใจเรื่องระบบ การตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ครับ